ท่านผู้ชมครับก็อยู่ที่บูธของ Spoon ครับ by Oak Club นะครับซึ่งปีนี้บูธอลังการงานสร้างมากๆนะครับและที่สำคัญเจ้าของผลิตภัณฑ์ครับตัวแทนจำหน่ายอยู่ข้างผมแล้วพี่โอ๊คครับสวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีครับ
พี่โอ๊คครับ Spoon by Oak Club ในปีนี้มี new product อะไรบ้างพี่
New Product ก็จะมีนะฮะ ไปบีนะครับของ Honda Jazz นะฮะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่นคาลิปเปอร์ราคาดีๆนะครับ ราคาพิเศษในงานนะครับ ราคาที่ถูกที่สุดแล้วมี 0% 6 เดือน by K-Bank นะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ Zeekr นะครับที่เราเข้ามาใหม่นะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์แต่งตกแต่ง Honda เหมือนกันที่เราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายมาใหม่นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ลูกค้าที่ขากระจกมองข้างสมัยก่อนนะฮะทรง EK ใส่ EK EG ที่เลิกผลิตไปแล้ว
Reproduct กลับมา
reproduct กลับมาคราวนี้เปลี่ยนเป็นไฟฟ้า
อันกลับเป็นมือนี่ใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้
ตอนนี้กลับเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Rigid Collar ซึ่ง1 ปีที่ผ่านมา ได้ความตอบรับที่ดี แล้วผู้ นิยมเขาไปใช้มากขึ้นนะฮะผู้ใช้รถก็นิยมไปซื้อใช้มากขึ้น เพราะว่าเขาเห็นว่าผลมันดีมากนะครับ ปีนี้เราก็มีมาโชว์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆอย่างเช่น 0% 6 เดือนเหมือนกันเกือบทุกผลิตภัณฑ์ของ Spoon
ที่กูไปเล่นไปหมายความว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้ ต้องมาซื้อในงานไหมถึงจะได้ 0%
ใช่ครับ ต้องมาซื้อในงาน งานเฉพาะงานบางกอกออโต้ซาลอนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทปนี้ออก air on air ออกไปเหลือเวลาอีกนิดเดียวเท่านั้นสำหรับการซื้อผลิตภัณฑ์
ใช่ครับแล้ว
เพราะถ้าเกิดมาไม่ทันล่ะพี่มันจะ 0% มีอีกสักนิดไหมให้ชาวต่างจังหวัดไปที่โอ๊คคลับที่โชว์รูม
อาจจะมีแต่ 0% นะครับ แต่จะราคาอาจจะไม่ได้เท่านี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่ายอดนี้เป็นยอดที่ Spoon เขาขอมาว่าให้จบในงานนะฮะส่วนทางถ้าได้มีโอกาสมาที่งานนะครับ ก็จะดีมากเพราะว่า Spoon ได้ส่ง staff มาถึง 4 ท่านนะครับ ผลัดกันมานะฮะตอนนี้อยู่ที่ทั้งหมดตอนนี้ 2 ท่านนะฮะเป็นทั้ง mechanic ทั้งคู่นะฮะท่านหนึ่งเป็น mechanic เครื่อง อีกท่านหนึ่งเป็น mechanic สำหรับ Rigid Collar โดยเฉพาะเพื่อจะตอบคำถามทุกคนที่สงสัยนะฮะเราก็จะคอยช่วยตอบ นะฮะช่วยประสานงานให้ใครสำหรับคนที่มีปัญหา มีปัญหาหรือมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นเมื่อเช้าก็ได้วัดกันแล้ว แล้วเราเอารถบริโอลงมาทำนะฮะมาวัดว่า rigid collar ต้องใส่ตัวไหน โช้คต้องใส่ยังไง ต้องใส่รุ่นไหนดี แล้วก็เบรกคาลิเปอร์ต้องใส่รุ่นไหนถึงจะ match กับ Brio ที่สุด
กระจกไฟฟ้าตัวใหม่มัน reproduct ออกมามันสวยงามขนาดไหนก็วัดกันเลยงานนี้เห็นกันชัดๆ
ใช่เห็นกระจกใช่ครับ ก็จะมีโลโก้เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาดูกันในงาน
เรียกง่ายว่างานนี้ทั้ง reproduct ออกมาเอาใจชาว Honda รวมถึงตอบคำถามสำหรับคนที่ชอบ Honda
ใช่ครับ แล้ว
Rigid Collar มันดียังไงแบบไหนมาทดลองกัน
ก็มาเปิดตัว Type One Thailand ด้วยนะฮะปลายปีนี้นะฮะถึงต้นปีหน้านะครับ โปรเจกต์นี้มีแน่นอนนะครับ Type One Thailand นะครับบนถนนเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะครับ จะเป็นศูนย์ service สำหรับรถ Honda นะครับ ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของ Spoon ซึ่ง Spoon เขาจะลงมา train นะแล้วโดยมีการส่งช่างจากเราขึ้นไป train ที่ Spoon ด้วยนะครับ ก็คอยติดตามชมโปรเจกต์นี้ไปนะครับ
ครับผมเรียกว่าครบไปทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาว Spoon ก็เรียนเชิญนะครับ Spoon by OAK Club รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของ OAK Club ก็เรียนเชิญ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะย้ายวิกไปอยู่ฝั่งนู้นอีก
ครับ
สำหรับ OAK Club ยังไม่จบครับ เดี๋ยวว่าเราไปรับชมผลิตภัณฑ์จากทาง OAK Club ที่เป็นโชว์รูมเลยว่ามีตัวแทนจำหน่ายอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะฮะ ท่านผู้ชมครับก็อยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับ TS Motorsport นะครับ แน่นอน TS Motorsport ก็แหมหลากหลายแบรนด์ดังก็อยู่ในเครือของ TS Motorsport มีอะไรกันบ้างเป็น New Product ต้องถามน้องสาวคนข้างๆผมครับ สวัสดีครับน้องครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปันปันค่ะ
ปันปันเหรอครับ ปันปันช่วยแนะนำของว่า TS Motorsport มีอะไรจัดจำหน่ายบ้างครับ
ได้ค่ะ จากด้านนอกเลยนะคะ ก็จะมีค้ำเป็นทั้งชุดเลย แล้วก็ของทุกรุ่นเลยค่ะของ Summit นะคะและถัดมาค่ะเป็นเบรกของ ATS นั่นเองก็มีทุกรุ่นเหมือนกัน
เบรก ATS ที่นักแข่งทุกๆคนเขาจะวินหาใส่รถแล้วเบรกกันอยู่เหลือเกิน
ใช่
ค้ำสับมิดนี่ก็ค้ำตัวถังให้แข็งแรง
ค้ำเลย
ไอ้ค้ำตัวถังอะค้ำก่อนเดี๋ยวค้ำน้องเดี๋ยวว่ากันอีกทีค้ำตัวถังก็ค้ำให้มันแข็งแรง
ค่ะ
stable มากขึ้นขับเข้าโค้งอะไรมั่นใจมากขึ้นค้ำแล้วเบรกแล้วอะไรต่อจ้ะที่รัก
ค่ะ แล้วก็มีโช้คค่ะของ H-Drive ข้างหลังเลย
เด้งไหมโช้คเด้งไหม
เด้งเด้ง <laughs> เด้งไม่เด้งก็ <laughs>
โช้คเนี่ยนุ่มหนึบครับ
โอเค
เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าใส่ H-Drive ไปแล้วเนี่ยขับตอบสนองบนท้องถนนก็ดี
ค่ะ ใช่
แข่งขันก็ดี ราคาเป็นไงพิเศษย่อมเยาไหม
พิเศษสุดๆเลยราคาพิเศษเราก็มีโปรโมชั่นด้วย อย่างโช้ค S-Drive นะคะ ก็ซื้อไปรุ่นไหนก็ได้ค่ะ ได้ gift voucher ไปเลย 5,000 บาทนำไปซื้ออะไรต่อได้เลย
ในบูธของเรา
ใช่แล้วที่ร้านก็ได้
ไปเป็นส่วนลดที่ร้านก็ได้
ได้
5,000 เป็นส่วนลดซื้อเบาะก็ได้ซื้ออะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
โช้คเสร็จแล้วมีอะไรต่อ
แล้วก็ยังมีเป็นพวกเกียร์ด้านหน้า เป็นพวกอุปกรณ์อีกด้านหน้า
อุปกรณ์ตกแต่งมีเจวัดหมวกกันเบาะเบอร์อะไร
ใช่ นี่เลยหมวกก็มีเบาะก็มี
ว่ากันไปตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมางานไม่ทันก็ไปที่ร้านกันได้
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ร้านอยู่ตรงไหนรู้ไหมเนี่ย
ร้านรู้สิคะ <laughs> อยู่ศรีนครินทร์ค่ะ
อยู่ตรงไหน
แถวแถวสมิติเวชศรีนครินทร์
นั่นแหละ
ไปได้เลยนะคะ
ไปอุดหนุนตรงนั้นได้สำหรับใครที่เดินทางมางานไม่ทันนะครับก็ไปอุดหนุนที่ช็อปของเขา
ใช่
หรือใครที่ดูปั๊บแล้วปิดทีวีมาเลยยังทันอยู่
ยังทานอยู่แต่บอกก่อนนะคะว่าไปที่ร้านไม่ได้ราคาพิเศษแบบออโต้ซาลอนนะใครอยากได้ราคาพิเศษนะคะ มาซื้อที่ออโต้ซาลอนดีกว่ามาจองได้เลย
แต่ถ้าเกิดไปไม่ทันจริงๆต้องไปอ้อนวอนทำน้ำตาไหลครับที่ช็อปของ TS Motorsport ว่าบ้านอยู่ไกล ชีวิตมันรันทด
นี่ดูก็เดี๋ยวดูหน้าพี่ข้างหลังเขาด้วย
ทำไมฮะ
ดูสิเขาให้หรือเปล่า
ให้อยู่แล้ว TS Motorsport ใจดีนะครับแปลว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ TS Motorsport ไม่ว่าจะเป็นค้ำซับมิด
อ่า
โช้ค H Drive เบรก
ค่ะเบรก ATS
ATS รวมถึงผลิตภัณฑ์
อุปกรณ์ต่างๆเลยครบทุกรุ่นเลย
ตกแต่งต่างๆ ก็เรียนเชิญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่งานหรือว่าจะเป็นที่ช็อปก็ดี
ค่ะ
วันนี้ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณน้องปันปันมากครับ แหมทำไมเมียที่บ้านไม่ตายวะ